สวัสดีครับผมพ่อพี่น้องนะครับ ผมเมื่อนี้ก็มีโอกาสนะครับมาอัดคลิปนะครับ เมืองว่าเมืองงัวนะครับ เมืองพอพันธุ์นะครับพอพันธุ์บามันนะครับ เจ้าคูณนะครับ
มันสิส้นมึงเดียวตัวนี้ มันจะตายลูกมันยังไง
นี่ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ ลูกเขาสวยนะครับ ตัวนี้ เมืองนะครับ เมืองเมืองนะครับเมือง
ตายเหมือนพะโล้
เมืองเจ้าคูณนะครับ เป็นพ่อพันธุ์บามันนะครับ
เห็นหมองมันกินน้ำเนี่ย
ครับสูงใหญ่แห้งนะครับตัวนี้ สิพาเมืองผลงานของเขานะครับ เนี่ยครับ ผลงานของเขานะครับ ผลงานของเจ้าคูณนะครับ เป็นเพศผู้นะครับนี่ ทรงลูกดีสวยแห้งนะครับ บัวแผงงัวเลือดลอยนะครับ สวยนะครับ ได้มีโอกาสมาถ่ายพ่อพี่น้องเมืองนะครับ เนี่ยครับลูกสาวของเขาอีกตัวหนึ่งนะครับ